สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหาเนาะร้านตัดเสื้อร้านตัดผ้าถุงนะคะคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบงานผ้าไทยผ้าทอนะคะสไตล์ร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยได้เลยนะกดติดตามได้เลยจากคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าถุงนะคะ ราคาพิเศษ ราคาพิเศษจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ รุ่นนี้นะคะ ขออนุญาตแจ้งว่ารุ่นไม่ได้อัดผ้ากาว รุ่นไม่ได้อัดผ้ากาวนะคะ คุณลูกค้าขารุ่นไม่ได้อัดผ้ากาวลายลิซ่านะคะ มีให้เลือกถึง 8 เฉดสี มีให้เลือกถึง 8 เฉดสีเลยนะคะ คุณลูกค้าขาอยากทราบว่ามีสีอะไรกันบ้างนะคะ เชิญเข้ามาดูเข้ามาชมได้เลยนะคะ ทางช่องทาง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าค่ะนุ่มจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีถึง 8 เฉดสีให้เลือกเลยนะ สั่งซื้อสั่งตัดได้เลยนะคะ ใส่เอวเท่าไหร่แจ้งได้เดี๋ยวทางร้านของเรานะคะ ติดตะขอให้ฟรีนะคะ คุณลูกค้าค่ะความยาวนะคะ ความยาวจะอยู่ที่เริ่มต้นที่ 34 35 ตัดได้นะคะคุณลูก